สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าถึงการใช้งานไขควงงานละเอียดของ Wiha Xiaomi รุ่นที่มี ยี่สิบสี่ หัวนะครับ ก็เป็นตัว Mi Wiha Precision Screwdriver ตัวกล่องเนี่ยนะครับเวลาเราซื้อมากล่องก็จะมีกล่องกระดาษ ข้างในก็จะเป็น ไขควง ที่อยู่ใน กล่องโลหะ อย่างดีเลย กล่องนี้นะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียม ไขควงตัวนี้นะครับที่ผมชอบคือ เวลา พลิกแล้ว ไม่หล่นเลยเพราะมันเป็นแม่เหล็ก แล้วตัวหัวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโครมวาเนเดียมเหมือนไขควงขนาดใหญ่ที่เราใช้งาน หัวไขควงทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นโลหะประเภท เอส สอง ซึ่งจะมีความแข็งมากกว่าโครมวาเนเดียม อันนี้เนี่ยเขาการันตีเอาความแข็งเขาเนี่ย หกสิบ เอช อาร์ ซี มีไขควงมาให้หมด ยี่สิบสี่ ตัว ตอนนี้ราคามันเหลือไม่เกิน ห้าร้อย บาท คุ้มกว่าเราไปซื้อไขควงราคาร้อยกว่าบาทมาใช้งานมากมายจริงๆ ผมก็เลยอยากจะหยิบมาแนะนำ ทีนี้บางคนก็ถามว่าเอ๊ะไขควงที่มันเล็กๆแบบเนี้ย เขาไว้ใช้งานอะไรกัน ของผมเนี่ยในทีมงานนะครับเราก็มีงานซ่อมโน้ตบุ๊กทั้งตระกูล Windows และตระกูล MacBook มีงานซ่อมเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้เราซื้อมาใช้งานตั้งแต่มันออกที่แรกเลยเพราะช่วงนั้นพอดีไขควงที่เรามีอยู่สิ้นสภาพไปซื้อตัวใหม่ ทางน้องในทีมก็ถามผมว่าขอซื้อตัว Wiha Xiaomi ได้ไหมผมบอกเอามาเลย เพราะว่าจากประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยยี่ห้อนี้เขาค่อนข้างจะวางใจได้แล้ว อันนี้เราใช้งานมาปีกว่าๆแล้วนะ สภาพยังโอเคอยู่เลย ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง ข้างในกล่องนะครับ ก็จะมี ตัว ด้ามอลูมิเนียมหนึ่งด้าม แล้วก็หัวไขควงทั้งแบบหัวแฉก หัวเหลี่ยม หัว Torx หัว P หัว Spanner หัว Y ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ตัว ด้ามก่อน ตัวด้ามเนี่ย เป็นอลูมิเนียมอลลอย น้ำหนักเบา แต่ใช้งานถนัดมือมากเลย เวลาใช้งานแล้วก็กดงี้ใช่ไหมครับ แล้วก็หมุน ตัวด้ามนี้ หัวแม่เหล็กด้วย เวลาเราใส่หัวไขควงเนี่ยจะแน่นมากเลย คราวนี้เรามาดูไขควงว่าก็ให้เบอร์อะไรมาบ้าง ตัวไขควงเนี่ยนะครับ ก็จะให้มาตั้งแต่หัว Phillips นะครับ ทั้งหมดหัว Phillips เนี่ย ให้มาห้าหัว มีเบอร์อะไรบ้าง ที่กล่องเขาก็จะมีบอกเราว่าหัว Phillips เนี่ยให้เบอร์อะไรบ้างนะครับ หัว Phillips ก็ให้มาตั้งแต่เบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงเบอร์สอง หัวสล็อตให้มา หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ นี่ครับ ก็มีหัว P ให้มา P สอง P ห้า ก็มีหัว Torx ให้มาสามตัว หัว Torx ที่มีจุดตรงกลางนี่ให้มาอีกห้าตัว แล้วก็จะมีพวกสามเหลี่ยม หัวหกเหลี่ยมครับ หัว Hex อะแล้วก็มีตัว spanner มาให้ ถามว่าแบบเนี้ยครบไหม ครบสำหรับความต้องการในการใช้งานเลย อย่างช่างซ่อมโน้ตบุ๊กซ่อม MacBook เนี่ย มีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ถอดได้ทั้งเครื่องเลยครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองสาธิตการใช้งานกันนิดนึง วันนี้ผมมีฮาร์ดดิสก์ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เดี๋ยวเราลองสาธิตการถอดหน่อยหนึ่ง อันนี้เห็นไหมครับ ปกติพวกอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยโดยมากจะใช้ Torx ตั้งแต่สมัย ยี่สิบ ปีก่อนที่ผมเริ่มทำเซิร์ฟเวอร์กันเนี่ย ก็มี Torx เป็นหลักและ Torx เบอร์หกเนี่ย แล้วก็มีหัว Phillips เบอร์ประมาณเบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ย ที่ใช้ประจำประจำเลย คือเข้าใจว่าเพราะว่ามันมีความมั่นคงแข็งแรง มีความสวยงาม แล้วก็คงจะเหมาะกับชิ้นงานประเภทงานที่ต้องการความละเอียดของเขานะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ใส่หัวไม่ยากครับ ใส่ปุ๊บเห็นไหมไม่ต้องกลัวหัวหล่นครับ เพราะว่ามันเป็นหัวแม่เหล็กนะครับ ใส่ปุ๊บ ดูดเข้าไปปุ๊บ ไม่ต้องกลัวหล่นเลย อ่ะ มาลองดูสักตัวหนึ่ง เวลาเราใช้งานเนี่ย หลักการในการทำงานประเภทที่ต้องการความละเอียดเนี่ย เรายิ่งต้องเน้นว่าไขควงกับหัวน็อตเนี่ยต้องขนาดพอดีกัน ถ้าไขควงใหญ่น็อตเล็ก หัวน็อตก็เยิน ถ้าไขควงเล็กน็อตใหญ่ขันไม่ออก ดีไม่ดี หัวไขควงถ้ามันไม่แข็งพอนะ ก็เยินอีก ไขควงถูกๆอ่ะ เยินบ่อยนะครับเวลาใช้งานเราก็กดแรงกดลงไปแล้วก็มือหมุน แค่นี้ก็ออกละ อันนี้ก็หมุนเข้าไป เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันอีกตัวนึง เดี๋ยวผมลองตัวนี้แล้วกัน เป็น Torx เบอร์หก เช่นเดิมครับการทำงานอาศัยความประณีตค่อยๆทำไป แต่ถ้าช่างที่เขาทำงานแล้วเขาก็แกะปุ๊บวางปั๊บวางงั้น ตรงนี้จัดเป็นระเบียบก็น็อตนี่ถ้ากระเด็นหายนี่ บางทีมันก็ปวดหัวนะถ้าเรามีน็อตไซส์เนี่ยมีแค่ตัวเดียวแต่ปกติบนโต๊ะงานเราก็จะมีน็อตกันหลายตัวนี่ครับ ถอดออกมาแค่นี้เองก็ถอดได้แล้วครับเนี่ย อุปกรณ์เนี่ยถ้าเราใช้หัวไขควงที่เรียกว่าบิดนะกับหัวน็อตที่เป็นตัวเมียเนี่ย ถ้าขนาดมันตรงกันซะแล้วเนี่ย งานมันง่ายครับเห็นไหมใส่ลงปุ๊บไขออกปั๊บอันเนี้ยคือเป็นความชอบของผมเลย พอเราใช้ตัวนี้มาระยะหนึ่งเนี่ย ใช้งานรู้สึกโอ้โหตอนเนี้ยกับการว่าไขควงที่เป็นเดี่ยวๆที่เราซื้อมา ไม่ค่อยมีใครใช้ละและนี่ก็เป็นตัวไขควงของ Xiaomi Wiha ที่ผมอยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ชมกัน เนื่องจากตัวเองใช้งานแล้วก็มีความประทับใจในไขควงยี่ห้อนี้ ก็หวังว่าคลิปในการรีวิวน่าจะมีประโยชน์แก่เพื่อนๆที่กำลังสนใจหาซื้อไขควงไว้สำหรับซ่อมอุปกรณ์เล็กๆ พวกโน้ตบุ๊กหรือนาฬิกาในบ้าน ยี่ห้อนี้ก็ วางใจได้ครับ ยิ่งปัจจุบันนี้ราคาในร้านออนไลน์นี่ แข่งกันมากเลย เรียกว่าทำให้ผม มองข้ามยี่ห้ออื่นที่ราคาร้อยสองร้อยไปเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ